อ่าโจทย์ข้อยี่สิบนะครับชายคนหนึ่งปัจจุบันมีอายุเป็นสามเท่าของบุตร หกปีที่แล้วชายคนนี้มีอายุเป็นสี่เท่าของบุตรจงหาว่าปัจจุบันอายุทั้งสองรวมกันเป็นเท่าไหร่ เราก็สมมตินะครับให้ปัจจุบันบุตรอายุ x ปี ปัจจุบันนะครับ บุตรอายุ x ปี ให้ปัจจุบันนะครับบุตรอายุ x ปี ปัจจุบันบุตรอายุ x ปี ต่อไปนะครับ ชายคนนั้นอายุเป็นสามเท่าของบุตรเพราะฉะนั้นชายคนนั้นก็จะอายุเป็น สาม x ปี ชายคนนั้นนะครับก็จะอายุเป็น สาม x ปี สามเท่าของบุตรนะครับสามเท่าของ x ก็คือ สาม x ปี ต่อไปนะครับหกปีที่แล้วชายคนนี้อายุเป็นสี่เท่าของบุตร เราก็จะเขียนว่าหกปีที่แล้วนะครับ หกปีที่แล้ว หกปีที่แล้ว บุตรอายุ ปัจจุบันเนี่ยนะครับบุตรอายุ x ปีหกปีที่แล้วเนี่ยบุตรก็ต้องอายุน้อยกว่า x นะครับน้อยกว่า x อยู่หกปีก็คือเป็น x ลบด้วยหกปี น้อยกว่า x อยู่หกปีก็จะเป็น x ลบด้วยหกปีนะครับส่วนชายคนนั้นเนี่ยก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่หกปีเช่นกัน ส่วนชายคนนั้นเนี่ยก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่หกปีเช่นกัน ชายคนนั้นจึงอายุ สาม x ลบด้วยหกปี อ่า แต่เหตุการณ์ที่โจทย์บอกมาที่เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยก็คือชายคนนั้นอายุเป็นสี่เท่าของบุตร สมการข้อนี้จึงเป็นชายคนนั้นคือ สาม x ลบหก เท่ากับสี่เท่าก็คือเอาสี่ไปคูณกับอายุบุตร อายุของชายคนนั้นและอายุของบุตรต้องเป็นอายุเมื่อหกปีที่แล้ว นี่คือสมการ สาม x ลบหก กระจายเลขสี่เข้าไปสี่คูณ x ได้ สี่ x สี่คูณลบหกได้ลบยี่สิบสี่ ย้าย สาม x ไปทางขวานะครับย้ายลบยี่สิบสี่ไปทางซ้าย มันก็จะกลายเป็นลบหกบวกยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ สี่ x ลบด้วย สาม x สี่ x ลบด้วย สาม x ลบหกบวกยี่สิบสี่ได้ครับ ลบหกบวกยี่สิบสี่ได้สิบแปดเท่ากับ x x จึงเท่าอะไรครับสิบแปด นะครับ x จึงเท่าสิบแปด นะครับแต่เขาถามว่าปัจจุบันเนี่ย ทั้งสองมีอายุรวมกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบุตรอายุสิบแปดปี บุตรนะครับอายุสิบแปดปี บิดานะครับอายุ สามเท่าของสิบแปดก็คือเท่าไหร่ครับห้าสิบสี่ปี นะครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่ารวม รวม สิบแปดบวกด้วยห้าสิบสี่ กลายเป็นเจ็ดสิบสองปีนะครับ คำตอบข้อนี้คือเจ็ดสิบสองปี ข้อยี่สิบเอ็ดฝากเป็นการบ้านแล้วนะ ต่อไปข้อยี่สิบสองอ่านทบทวนให้เรื่องเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมลองอ่านโจทย์ข้อยี่สิบสอง สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาวยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างอยู่สามนิ้ว ถ้าเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวสี่สิบแปดนิ้วจงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้นะครับหลักการทำข้อนี้คือสมมุตินะครับ สมมุติให้ความกว้างเป็น x นะครับ ด้านยาวยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างอยู่สามนิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราสมมติให้ด้านกว้างเป็น x นะครับสองเท่าของด้านกว้างก็จะเป็นสองเท่าของ x นะครับ เขาบอกด้านยาวเนี่ยยาวกว่าสองเท่าของด้านกว้างก็คือยาวกว่า สอง x เนี่ยอยู่สามนิ้วก็บวกสามเข้าไป ก็บวกสามเข้าไปนะครับ เส้นรอบรูปเป็นสี่สิบแปดนะครับ นะ สี่สิบแปดนิ้วเส้นรอบรูปนี้เราเรียนตั้งแต่ป สี่ แล้วนะครับสูตรก็คือกว้างบวกยาว คูณสองนะครับ กว้างบวกยาวแล้วคูณด้วยสอง แล้วมีค่าเท่ากับสี่สิบแปด เราก็แก้สมการหาค่า x นะครับ x ที่ได้ก็จะเป็นความกว้าง เราก็นำไปหาความยาวพอได้ความกว้างความยาวแล้วเราก็ไปหาพื้นที่ ทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวก x นะครับได้ สอง x บวกสาม ย้ายสองไปทางขวานะครับกลายเป็นสี่สิบแปดหารด้วยสอง สี่สิบแปดหารด้วยสองได้อะไรครับ กลายเป็น สอง x บวกสามเท่ากับยี่สิบสี่ ย้ายสามไปทางขวากลายเป็น สอง x เท่ากับยี่สิบสี่ ลบด้วยสาม มันก็จะกลายเป็น x เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดหารด้วยสองใช่ไหมครับ ตรงไหนผิดครับ x บวกสอง x บวกสามเก่งมากครับตรงนี้พี่แบงค์ผิดเออ เป๊ะเลย ได้เป็น สาม x ตรงนี้ก็จะเป็น สาม x สาม x เก่งมากเนาะ สาม x สาม x ตรงนี้เป็นสาม x เท่ากับเจ็ด กว้างเจ็ดดีมากเนาะ กว้างเจ็ด กว้างเจ็ดทีนี้เรามาหาความยาว นะครับแล้วก็เอาความกว้างความยาวมาคูณกันก็จะกลายเป็นพื้นที่เพราะฉะนั้นกว้าง x นะครับกว้างเจ็ด เจ็ดอะไรครับ เจ็ดนิ้ว ยาว สองเท่าของความกว้างแล้วไปบวกอีกสาม สองเท่าของความกว้างแล้วบวกอีกสามสองเจ็ดสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดนิ้ว นะครับพื้นที่ นะครับพื้นที่ ก็จะกลายเป็นกว้างเจ็ดคูณด้วยยาวสิบเจ็ด นะครับเจ็ด เจ็ด สี่ เก้าใส่เก้าตัวสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด คำตอบข้อนี้คือพื้นที่หนึ่งร้อยสิบเก้ามีหน่วยเป็นตารางนิ้วนะครับ มีหน่วยเป็นตารางนิ้ว ต่อไปนะครับข้อที่ยี่สิบสามลองคิดดูนะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันบิดามีอายุมากกว่าบุตรสามสิบสามปีนะครับเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ย อายุของบิดาจะเป็นสิบสองเท่าของบุตรเขาถามว่าอีกสองปีข้างหน้าบิดาจะมีอายุเป็นกี่เท่าของบุตรเราก็สมมติให้ปัจจุบันบุตรอายุ x ปีนะครับ ปัจจุบันนะครับบุตรอายุ x ปี น้องๆครับแต่เขาบอกบิดาเนี่ยมีอายุมากกว่าบุตรอยู่สามสิบสามปีเพราะฉะนั้นถ้าบุตรอายุ x ปีนะครับบิดาก็ต้องอายุมากกว่า x อยู่สามสิบสาม คือต้องเป็น x แล้วบวกอีกสามสิบสามปีนะครับ เช่นนี้เหตุการณ์ที่เขาพูดถึงอีกเหตุการณ์ก็คือเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันหกปีที่แล้ว ก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่หกปี บุตร ก็จะอายุน้อยกว่า x อยู่หกปี ซึ่งก็คือ x ลบด้วยหกปี ต่อไปนะครับบิดาก็เช่นกันนะครับบิดาก็จะอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่หกปี บิดาก็จะอายุเป็น x บวกสามสามแล้วลบด้วยหก กลายเป็น x ลบด้วยยี่สิบเจ็ดอ่าบวกด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับโทษที นี่คือหกปีที่แล้ว หกปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับบิดาเป็นสิบสองเท่าของบุตรสมการข้อนี้ก็จะเป็นอายุบิดาคือ x บวกยี่สิบเจ็ด เท่ากับสิบสองเท่าของอายุบุตรก็คือเอาสิบสองไปคูณกับอายุของบุตร ก็คือ x ลบหก ก็คือ x ลบหกนะครับ ทำความเข้าใจทีนี้เราก็สิบสองแจกแจงเข้าไป นะครับมันก็จะกลายเป็น x บวกยี่สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบสอง x ลบ เจ็ดสิบสอง นะครับย้าย x ไปทางขวา ย้ายลบเจ็ดสิบสองไปทางซ้ายเป็นยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดสิบสอง เท่ากับ สิบสอง x ลบด้วย x สิบสอง x ลบด้วย x นะครับก็จะกลายเป็นเก้าสิบเก้าเท่ากับ สิบเอ็ด x นะครับหารด้วยสิบเอ็ดทั้งสองข้าง x ก็จะกลายเป็นเก้า นะครับ x ก็จะกลายเป็นเก้า พอเราได้ x เป็นเก้าเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ เก้าเนี่ยคืออายุปัจจุบันของบุตร แต่เขาถามว่าอีกสองปีข้างหน้าบิดาจะอายุเป็นกี่เท่าของบุตร เรามาดูปัจจุบันก่อน ปัจจุบันนะครับบุตรอายุ x ปี ปัจจุบันบุตรอายุเก้าปี บิดา บิดากี่ปีครับ เก้าบวกสามสามได้ สี่สองปี แต่เขา ถามว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย บิดาจะเป็นกี่เท่าของบุตร เราก็เอาสี่สองเนี่ยก็คือบิดาเอาไปบวกสอง แสดงว่าอีกสองปีข้างหน้าบิดาอายุสี่สี่ หารด้วยบุตรก็คือเก้าบวกอีกสอง กลายเป็นอะไรครับสี่สี่หารด้วยอะไรสิบเอ็ดใช่ไหม อ่าคำตอบข้อนี้ตอบสี่เท่านะครับ